สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเรื่องเล่าเมียฝรั่งนะคะ ที่ Star UK Podcast นะคะ Welcome everybody to Star UK Podcast วันนี้จะมาพูดถึงการที่จะจีบสาวฝรั่งนะคะ เรามีเทคนิคนะคะ ที่แบบสั้นๆ ง่ายๆ ที่ไม่ควรทำนะคะ ข้อ 3 อย่างที่ไม่ควรทำมีดังต่อไปนี้นะคะสตาร์จะบอกว่าฝรั่งเขาจะหนีคุณทันทีนะคะ ถ้าคุณพูด 3 สิ่งนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า 3 สิ่งนี้คืออะไรนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ จะไปบอกฝรั่งว่า I want you แบบนี้ไม่โอเคนะคะ ฝรั่งเขาไม่โง่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าไปบอกเขาว่า I want you นะคะ หรือว่า I need you นะคะ เขาก็จะแบบคิดว่าคุณเป็นโรคจิต หรือว่าต้องการเซ็กหรือว่าคุณหื่นนั่นเองนะคะ ถ้าไปบอกว่า I want you ไม่โอเคนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าไปขอ IG เขาอย่าไปขอ Facebook เขาอย่าไปขอสิ่งที่มันเป็นส่วนตัวส่วนตัวของเขานะคะ ถ้าเขาอยากจะให้เขาให้เองนะคะ นี่คือสิ่งที่สองนะคะ ที่คุณไม่ควรทำนะคะ แล้วก็สิ่งที่สามนะคะคำเตือนเลยห้าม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 เด็ดขาดนะคะ เจอฝรั่งครั้งแรก ห้ามบอกว่า I love you นะคะ ฝรั่งมีสมองฝรั่งไม่โง่นะคะ แล้วโดยเฉพาะสาวฝรั่งนะคะ หรือว่าหนุ่มฝรั่งก็เช่นเดียวกันนะคะ จะบอกว่าเจอกันครั้งแรกนะคะ รักแบบแรกพบนะคะ love at first sight นะคะ น้อยมากนะคะ เขาก็หาว่าคุณโกหกนะสิคะ ถ้าไปบอกเขาว่า I love you ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันนะคะ และนี่ก็คือ 3 สิ่งที่คุณไม่ควรพูดกับฝรั่ง เวลาอยากจะจีบฝรั่ง หรือว่าอยากจะแบบคบต่อกับฝรั่งนะคะ เดี๋ยววันหลังคลิปหน้าสตาร์จะเอาเทคนิคมาบอกนะคะ ว่าคุณควรต้องพูดยังไงนะคะ วันนี้ก็คือคำที่ห้ามพูดกับฝรั่ง หรือว่าประโยคที่ห้ามพูดกับพวกเขานะคะ วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะสำหรับใครที่อยากจะเดินทางสายฝอนะคะ ต้องลาไปแล้วนะคะกับ Star UK Podcast แล้วเจอกันใหม่ค่ะ I will see you again next video. Thank you very much for watching and listening to Star UK Podcast. Bye bye.
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่ติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้ Star ที่ Star UK Podcast นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมดูวิดีโอถัดไปและวิดีโอที่น่าสนใจนะคะ สวัสดีค่ะ